วันนี้ซิเวียจังกับโอลิเลียซังและเนฟี่ซังนัดไปทานข้าวด้วยกัน
อ๋อฮัลโหล นี่เนพี่เองค่ะ ใช่คุณนายท่านหรือเปล่าคะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ แต่ว่าช่วยมาหาซิวิลจังหน่อยจะได้หรือเปล่า เปล่าหรอกค่ะ แบบว่าถ้าหยิบแก้วผิด แล้วดื่มเหล้าของฉันเข้าไป ดูเหมือนว่าจะกลับบ้านเองคนเดียวไม่ไหวนะคะอ๋อไม่หรอกค่ะ ไม่หรอกค่ะ เธอเล่าเรื่องสนุกสนุกให้ฟังเยอะแยะเลย มันสนุกมากเลยนะคะ จริงด้วยจริงด้วย เพื่อเป็นการตอบแทนที่ให้ยืมตัวซีวิจังมา จะให้ฟังของดีๆสักหน่อยก็แล้วกันนะ ตั้งใจฟังให้ดีๆนะคะ ซีวิจังซีวิจัง รู้สึกยังไงกับนายท่านเหรอคะ รู้สึกยังไงกับนายท่านเหรอคะ รัก รัก รักที่สุดเลย
เช้าวันต่อมา
นายท่าน เมื่อวานต้องขอโทษด้วยนะคะ ฉันจำเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานไม่ได้เลย นี่ฉันได้สร้างความลำบากอะไรให้กับนายท่านหรือเปล่าคะ
อรุณสวัสดิ์ซิลเวีย มื้อเช้านี้เป็นฮอตเค้กฉันทำเสร็จแล้วนะ กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อเสื้อผ้ากันดีกว่า แล้วตอนค่ำเราไปดินเนอร์กันที่ร้านเนฟี่ซังกันนะ แน่นอนว่าเธอเลือกทานของโปรดได้ตามใจชอบเลย เอ๊ะ เอ๊ะ ความเดิมจากตอนที่แล้วถูกซิลเวียจังตอนเมาสารภาพรัก
แหมเมื่อวันก่อนนี้ร้อนแรงจริงๆเลยนะคะ ขนาดฉันยังรู้สึกเขินไปด้วยเลย คุณนายท่านเองก็ได้บอกความรู้สึกกับเธอไปชัดๆอยู่เป็นประจำหรือเปล่า ได้บอกว่ารักเธอบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่บอกเธอก็ไม่รู้หรอกนะคะ
ซิลเวีย รักนะ ผลลัพธ์ที่ได้นั้นรุนแรงสุดๆ